ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมบาส SP Bike Shop นะครับ โอเค หลังจากไม่ได้ทำคลิปมานานนะครับ พอดีผมติดเรียนอยู่นะครับ ช่วงนี้เนาะ ไม่ได้ค่อยทำคลิปลง YouTube นะครับ แต่ทำขายรถตามปกตินะครับ ขายทางเฟซปกติเนาะ โอเค วันนี้มี เบนลี่แปลงS1000มานำเสนอนะครับ ปี 2014 นะครับผม คันนี้แต่ง ตามรูปเลยครับ โคตรสวยนะครับ เนียนด้วยไม่เละนะครับ อันนี้เป็นงานจากของพี่ในกลุ่มนะครับชื่อพี่ก้าเนาะ ขอเอ่ยชื่อนิดนึงเนาะ โอเค ครับในประมาณนี้นะครับ อันนี้ปี 2014 ไมล์อยู่ที่ 13,000 กิโลนะครับ เดี๋ยวผมมาไล่ของแต่งดีกว่า แกใส่ใจละเอียดรายละเอียดทุกจุดเลยนะครับ งานพี่แกเนาะ งานคือเนียนมากนะครับ อันนี้เป็น แผงคอนะครับ นอปั๊ม ของไอ้อะไรนะอะดรีลีนนะครับ ปั๊มล่างก็เป็นของโบนะครับ ปั๊มล่างก็เป็นโบนะครับ ผมพูดเสียงเบาต้องขออภัยด้วยเนาะพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ อันนี้ไฟหน้านะครับ ไฟสูงไฟต่ำติดปกตินะครับ เดี๋ยวผมมาสตาร์ทเสียงให้ฟังนะครับ เดี๋ยวลอง อธิบายของแต่งให้หมดก่อนนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เอาตำหนินะครับตำหนิการใช้งานจะมีประมาณนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นรอยลอกนะครับ เกียร์โยงนะครับที่พวกของแต่งนะครับ สวิงอาร์มนี่ขัดสีมานะครับ โซ่สเตอร์เต็มๆนะครับ ยางแตกลายงานนะครับ เจ้าของจอดนานนะครับ ยางก็เต็มๆอยู่นะ หลังก็เป็นโบนะครับ ผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดของแต่งเท่าไหร่นะครับ ให้ดูกันเอาเองนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาสตาร์ทคลิปเสียงให้ฟังกันเลยดีกว่านะครับ ชิ้นเดียวติดนะครับ เสียงเครื่องนี่โคตรเงียบนะครับ รถไมล์น้อยอยู่เนาะ ไฟสูงไฟต่ำปกติเนาะ ไฟสูงเดียว ประมาณนี้นะครับ รู้กันดีๆอยู่นะครับ เสียง Benelli 600i นี่โคตรดุนะครับ เสียงกับตัวพันเนาะแล้วยิ่งมาแปลงกันนี่ สำหรับคนงบน้อยเนาะถือว่าคุ้มนะครับ ราคานี้เนาะผมเปิดราคาอยู่ที่ 155,000 บาทเท่านั้นนะครับ 155,000 บาทนะครับ ของแต่งผมไม่ถอดนะครับ ผมให้ไปตามนี้เลยนะครับ รถผมขายไปตามในรูปในคลิปเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ตัวรถ แก้การไอ้อะไรนะ รอบสะดุดมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ไม่มีสะดุดเลยนะครับ ผมขี่มา โคตรนิ่งนะครับ เจ้าของนี่ดูแลดีมากนะครับ แล้วก็งานแปลง fairing นะครับ ดีมากนะครับ คันนี้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ โอเค ภาษีไม่ขาดนะตอนนี้นะ โอเค สนใจติดต่อได้เบอร์ 0826603478 นะครับ โอเคครับ อันนี้มีประมาณนี้นะครับผมอาจติดๆขัดๆนิดนึงนะครับ ไม่ได้ทำคลิปมานานเนาะ โอเค ใคร ไม่ได้ ไปติดตามเฟซผมดูได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใน YouTube ผมไม่ค่อยอัปเดตเนาะ ก็ไปติดตามจากในเฟซได้นะครับ เรื่องขายรถเนาะ โอเค มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ